สวัสดีทุกคนท่านเราก็อยู่กับช่อง sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลย วันนี้เรามีข่าวทางแบรนด์ Infinix ได้มีการเปิดตัว Infinix GT 30 Pro เป็นมือถือ Gaming Phone มีสเปคอะไรยังไงที่น่าสนใจมาฟังกันเลยแล้วกันทุกคน รุ่นนี้เนี่ยให้หน้าจอใหญ่มาที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ส่วนทางด้านของความละเอียดจะให้มาเป็น NHD Plus ส่วนอัตราการสู้แสงแดดอยู่ที่ 1,600 nit อัตรา refresh ให้มาสูงถึง 144 Hz เลย ส่วนสเปคของทางด้านกล้องบอกเลยว่าให้มาสุดเหมือนกันทุกคน เลนส์กล้องหลังให้มาถึง 2 ตัว เลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ ultra wide ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนทางด้านของ CPU จะเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 8350 Ultra เป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่นะครับ ออกแบบมาเพื่อกับรุ่นนี้เลย ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสาย 45 วัตต์ ไร้สายให้มาที่ 30 วัตต์ โอเค เข้าสู่ช่วงสรุปสเปค แล้วก็บอกข้อดีข้อเสียอะไรยังไงสำหรับตัวนี้ รุ่นนี้เหมาะกับใครเหมาะสำหรับสาย gaming ที่เล่นเกมเป็นหลัก เพราะว่าหนึ่งเลยออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมเลยนะครับทุกคน โดยรุ่นนี้เขาจะออกแบบปุ่มพิเศษสำหรับการเล่นเกมก็ไปตั้งค่ากันได้เลย ส่วน CPU ถามว่าแรงไหมสุดจริงๆทุกคนแรงมาก ระบบระบายความร้อนรุ่นใหม่ของ Infinix ก็น่าจะเอามาชนกับ Realme ที่ผมทำคลิปไปล่าสุดได้เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จแบบบายพาสคือชาร์จโดยไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่เพื่อถนอมแบตเตอรี่นั่นเอง โดยเทคโนโลยีเนี่ยจะใช้มาตั้งแต่ Infinix Hot 50 Pro Plus ซึ่งผมใช้อยู่ด้วย ก็ถ้าใครสนใจนี่สายเล่นเกมคือจัดได้เลยราคาประหยัดนะทุกคน เป็น Android 15 แน่นอน ระบบรักษาความปลอดภัย มีสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ มาให้ครบเลยสำหรับใครที่เฮ้ย รุ่นนี้เนี่ยมันรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นไหมรองรับนะคนเป็น IP 64 เลย ป้องกันน้ำกันฝุ่นแน่นอน ส่วนทางด้านของหน้าจอเนี่ยจะครอบทับมาเป็น Gorilla Glass 7i นะบอกเลยว่าทนทานแน่นอน โดยทั้งหมดเนี่ยในตัวเครื่องเขาจะมีการฝัง AI ในการใช้งานทุกอณูผลของเราเลย ก็คือในการประมวลผลแบตเตอรี่ประมวลผลหน้าจอเราเล่นเกม มีโหมด gaming มาให้ด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็รอเข้าไทยได้เลย อาจจะเข้านะคนโดยราคาตอนเปิดตัวในประเทศมาเลเซียนะคนอยู่ที่ 1,499 ริงกิต หรือว่าตีกันเป็นก็ 10,000 ถึง 12,000 บาทเลย ถ้าเทียบกับมือถือราคา gaming phone นะเพราะปกติอยู่ที่ 20,000 30,000 up อันนี้อยู่ที่ 12,000 ถึง 10,000 บาท ถามว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมอาจจะคุ้มสำหรับสายเล่นเกม อันนี้ก็ถ้าใครเล่นเกมก็รอเก็บเงินนะ อาจจะเข้าไทย ส่วนถ้าไม่เข้าไทยอาจจะไปเป็นเครื่องหิ้วนะคนก็ถ้าใครไปมาเลก็จัดได้ คือที่ผมบอกว่า 10,000 ถึง 12,000 บาท ก็จะเป็นตัวแรมสูงสุดเลยคือแรม 12 ROM 512 เลย ก็เฮ้ย คุ้มนะทุกคนสำหรับใครที่อยากซื้อมือถือ gaming หรือว่าเห็นสเปคมันดีกล้องเขาก็ให้มาดีนะกล้องหลัง 2 ตัว มีเลนส์ ultra wide นะใน rate เนี้ยบางแบรนด์ตัดออกนะครับทุกคนจริง ก็โอเคทุกคนถ้าใครสนใจเก็บเงินรอเนาะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ หากรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ